สวัสดีทุกท่านทีเขามาหาสม้มเนาะมือนี่ไก,ย,กยในสองกีดำตา,นานลดาที่หาเรื่องเล่ามาเราสู่ทานฟังเนาะมือนี่จะมาเราตำนานหรือประวัติศาสตร์ของประตูใสสิปเชลัย,ยน,นันกาฝากติดตามกดปุ่ม subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเขา้าสองกีดำตาล่าสิปเชลัย,ยน,นันกาไปหาสม้มเลยทุกคนประตูใสเมนอนุสาวราีดี ประตูไซสิงกอสางนี้สางเป็นเพื่ออนุสาวรีย์แก่ไสยสนาของสงครามและเป็นอนุสรแกทหารที่ตายในสงครามโลกครั้งที่สองและสงครามกับจักรฟัดฟังในปี่งในเี1949ประตูไซเดิมกอสางในปี1 9 5่ห และสำเร็จการก่อสร้างปี1,968งรนเ้าโดยนำใส่ขึ้นจากอเมริกาที่เบื้องตอนจะเอาไปสร้างเดินบินและก็ถือนำมาเหตุอนุสาวรีย์ร่วมมูลค่าการก่อสร้างประมาณ63ด่านกีดในตอนนั้นได้ออกแบบโดยทาวท่ำไสยิเน์เสนาจากผู้แบบการก่อสร้าง ฮูบส่งแมนขายกับอัตเตชียงยูประเทศฝรั่งหลายหลายคนกะว่าแมนอายนอกันแมนวาจะมีหูบซ่งโค้งสางขายกันแต่ในเรื่องดวดได้แหละสถาปยกรรมแล้วแมนแตมแต่งรวยดวดได้ของล่าเ้นวาหูบของกินนาดีหูบกบกินเดือนเดิอื่นๆอ,อานุสาวสดีประตูไส แม่นประตูทีใหญ่ทั้งสี่ดาและประกอบมีเจ็ดสันทาขึ้นไปหอดยอดของอนุสาวรีย์ท่านก็จะไหลซสื่อมสกับทิวทัศน์ที่สวยงามของเมืองเวียงจันทร์และสวยงามกว่าเก่าในปัจจุบันเนาะกาจบสนีเนาะขามากาอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เนาะเพื่อเพื่อเป็นกำลังใจให้เนาะการสมสนีเนาะก็ขอ,ขอบใจถุกทานที่เข้ามาหาสมได้หาฟังเนาะ